ไหนเดี๋ยวนี้แม่เอ้ย
กูบ่เชื่อผู้ใดบ่เชื่อผู้ใดทั้งสิ้นกูสิเชื่อลูกสาวกู
เจ้ามีหลักฐานมา อืม มีหลักฐานมาละ
เชื่ออีนางวันดีผู้เดียวเท่านั้น
อืมเบิ่งกระบา
นี่แหละพระระยะทางพิสูจน์มาเวลานั้นพิสูจน์คน
อืม บ่ต้องบ่อยากเชื่อหลักฐานละ
บัดนี้ เวลามันก็ได้พิสูจน์คนแล้วพิสูจน์มันสูนั่นแหละครับที่ลูกให้สารพัดผิด
อีสารพัด
มันเป็นคนบาดบดีไปใช้กับตลอดจะพูดงาน
อีโลไข่สารพัดที่มา
อยู่ตรงนี้ก็ยังพ่อกันนี่ต่อไปมันต้องเอาหัวเข่าตั้งข้างหลังในนามาแข่แน่นอน
แม่เจ๊ที่มาตีผมจะมาเจ้าเนี่ย
อ้าวเมธยา
อืม
เพราะฉะนั้น
เออ
เมี่ยงเอา
อืม
เสื้อผ้านี่จะโตจะสุดเมี่ยงเอาใส่กระสอบปุ๋ย
อืมใหญ่มากบอก
พูดไป
โอ้ย
นั่นแหละ
หนีออกจากเฮือนจากชาติ
โอ้ ย บ่สักบ่เทียงบ่
อืม
ที่ไปตายถ้าได้กลับไป
บอกมาในว่าเงื่อนไขเลย
โอ้ยใส่ลูกให้เต้าไปอยู่ทางไหนแม่
แล้วจะมาดูเฮือนหลังนี้เฮือนลูกสาวกู
เออซื้อหนังบอกไงได้ไปกระโดด
พระ พาบดีเทเลอร์
หนีเรื่องเรื่องเรื่องนี้เหรอ
ไป พอเอาเสื้อผ้าหน้าแพ้สูนั่น
ไปเนี่ย
ตัวซ้ำแล้วมาก่อน
เป็น ปางเก
แล้วแห้งแม่ห้ามแท้แท้งมาลงสายตายเสียตาไปแล้วแต่ว่าเป็นหูเป็นตาแท้งแม่อันนี้นะมาตีกันขากันพี่นอกขานอก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เดินไม่เดินที่หลังไม่เดินข้าม
ที่ไปก่อนนะ
มันจีไปเลยนะมันเอาเสื้อผ้าใส่กระสอบแล้ว
สิอยู่เฮ็ดหยังตัวมึงไล่กูน่ะ
ผู้ใดนี่บอกผู้ยามมาก
ที่ไปแล้วก่อน
ผู้ยามอยู่บอก
บ่ที่กูมักทุกที่
ที่ไปแล้ว
ฮะ
ก็ไปแล้วเนาะสิอยู่เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้แม่ก็ไล่หนีน้องสาวก็ไล่หนี
แม่อยู่บอก ผู้ใด
เอาจะมา
ก็ไปแล้วเนาะแม่
จะมาไปไหน
อยู่ก็ได้แล้ว
ใช่
เดี๋ยวไปเขาทำตรงไหนนี่
เอาไป ค่ารถร้อยหนึ่งน่ะผู้ใหญ่เอาให้
อืม
แม่บ่
มีผู้ใดสิให้อีกบ่เนี่ย
นี่อยู่ให้แม่บ่ได้ให้ลูก
ทั้งคนเขาได้หลายแล้ว ให้หน้าตากาฐานที่หยังเขาได้เบิดแล้วเขาหลอกได้ด้วยแล้ววันนี้
เรายังไม่พูดเนาะ ไปเรื่อยไปเรื่อยเดี๋ยวนี่บ้าน
เป็น ปางเก เสียละกำดอกลำยิ
คือว่ารับบ่ดี
งเมื่อได้หูความจริง
อย่าแห้งแม่น่ะหักแม่น่ะแท้
ใจมันหลดไง
ว่า
ยกย่องว่าเป็นคนรักคนดี
แม่นักกันเตียนตัว บอกมองหน้าดอกเบิ่งตัว ดีน้อง
เราต้องมาเอา
ยัง
เขาเฮ็ดดีกับฮักเขาตัวถ้าจะสูงมันบ่รับบ่ดี